พญานาคในพระพุทธศาสนาเถรวาท หมายถึงความประเสริฐ ไม่มีบาป เป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์กว่าสัตว์อื่นทั้งหลาย พระพุทธศาสนาจัดลำดับชั้นของพญานาคได้สี่ตระกูล คือตระกูลวิรูปักขะ เอราปักขะ ฉัพพยาปุตตะ และตระกูลกันหาโคตมกะ ความเชื่อเรื่องพญานาคที่ปรากฏในสังคมไทยโดยรวม เชื่อว่าพญานาคเป็นทิพย์กึ่งเทพและสัตว์ เป็นสัญลักษณ์แห่งน้ำและความอุดมสมบูรณ์ ให้คุณช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เรื่องราวพญานาคดำรงอยู่คู่กับสังคมชาวพุทธมาอย่างยาวนาน ทั้งในแง่การนำพามาซึ่งความเจริญทางพุทธปัญญา และด้านการสร้างศรัทธาให้เกิดพลัง นำไปสู่การพัฒนาต่อยอดในงานศิลปะแขนงต่างๆ และประเพณี จนกลายเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ตลอดการเดินทางจากโครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดิน ตามรอยพระอริยสงฆ์ลุ่มน้ำโขงครั้งที่หนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และธรรมยาตราห้าแผ่นดิน พุทธศาสตร์การทูตเพื่อสันติภาพโลกครั้งที่สอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา พบว่าทุกวัด ทั้งในประเทศไทย สปป.ลาว กัมพูชา เมียนมา และเวียดนาม ต่างมีเรื่องราวและรูปปั้นพญานาค จึงเป็นที่มา สถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ ผู้ให้ความสำคัญด้านการศึกษาและส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ได้ให้การสนับสนุนการวิจัยเรื่อง อิทธิพลความเชื่อเรื่องพญานาคที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาในลุ่มน้ำโขง โดยร่วมกับคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สนับสนุนโดยมูลนิธิวีรภุชงค์ อันเป็นหน่วยงานผู้ให้การสนับสนุนกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อพุทธศาสนประโยชน์ให้กับสถาบันมาโดยตลอด โดยสถาบันโพธิคยาวิชาลัย มุ่งหวังรวบรวมองค์ความรู้เรื่องพญานาคที่ถูกต้องให้ครอบคลุม ค้นหาความผูกพันขององค์พญานาคในการพิทักษ์ปกป้องพระพุทธศาสนา และทำความเข้าใจเรื่องความเชื่อเรื่องพญานาคในกลุ่มประเทศแถบลุ่มน้ำโขงร่วมกัน จากความซาบซึ้งในคุณงามความดีของพญานาคที่บำเพ็ญธรรมบารมีต่อพระพุทธศาสนา ตามหลักฐานที่มีปรากฏในคัมภีร์และพระไตรปิฎก ตลอดจนจากคำสอนของพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สถาบันโพธิคยาวิชชาลัยจึงได้ดำเนินการต่อยอดจากองค์ความรู้ในงานวิจัยให้ปรากฏเป็นรูปธรรม ด้วยการถือกำเนิดรางวัลโพธิคยานาคาธิบดีขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคคล คณะบุคคล หรือองค์กร ผู้อุทิศตนในการทำงานด้านการหนุนเสริม การเผยแผ่ และปกป้องเพื่อพระพุทธศาสนา ประติมากรรมรูปปั้นลอยองค์นาคาธิบดี ออกแบบโดยอาจารย์กมลทัศนาชลี ศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สาขาทัศนศิลป์ จิตรกรรมและสื่อผสม ศิลปินดีเด่นในด้านจิตรกรรมและสื่อผสมร่วมสมัยของไทย คณะกรรมการและคณะที่ปรึกษาตามประกาศสถาบันโพธิคยาวิชชาลัย เป็นผู้สรรหากลั่นกรองรายชื่อและผลงาน ส่งเสนอประธานกรรมการและกรรมการให้เป็นผู้พิจารณาคัดเลือก โดยคณะกรรมการได้คัดเลือกผู้มีคุณสมบัติรับรางวัลโพธิคยานาคาธิบดี พิจารณาและมีมติเป็นเอกฉันท์ จัดถวายและมอบรางวัลโพธิคยานาคาธิบดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สาม สาขา รวม สิบเอ็ด รางวัลรางวัลโพธิคยานาคาธิบดี สาขาสนับสนุนกิจการพระพุทธศาสนา ถวายและมอบรางวัลให้แก่ พระธรรมราชานุวัตร สุทัศน์วรทัศสี อายุ ห้าสิบสอง ปี พรรษา สามสิบเอ็ด เปรียญธรรม เก้า ประโยค ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคสิบ เจ้าอาวาสพระอารามหลวง วัดโมลีโลกยารามราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร และรองแม่กองบาลีสนามหลวง พระธรรมราชานุวัตร เป็นผู้บริหารสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปัจจุบัน มีพระภิกษุสามเณรสอบปริยัติธรรมแผนกบาลี โดยสอบได้เป็นอันดับที่หนึ่งของสำนักเรียนส่วนกลาง กรุงเทพมหานคร และตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปัจจุบันได้มีพระภิกษุสามเณรสอบปริยัติธรรมแผนกบาลี สอบได้เป็นอันดับที่หนึ่งของประเทศไทย และเป็นผู้นำการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลี นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้ก่อตั้งการสอนในเรือนจำเป็นครั้งแรก ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน ทั้งยังเปิดโอกาสให้ฆราวาสได้เข้ามาศึกษาพระบาลีด้วย พระเทพวชราจารย์ เทียบ สิริยาโน อายุ หกสิบเอ็ด ปี พรรษา สี่สิบ ปริญญาธรรม เก้า ประโยค ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองเจ้าคณะภาคสี่ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร พระเทพวชราจารย์ อดีตคณบดีบัณฑิตวิทยาลัย และคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีผลการวิชาการทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญหลายอย่าง ทั้งยังมีผลงานด้านการบริการสังคม เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการการดำเนินงานพัฒนาห้องสมุดพระพุทธศาสนาแห่งโลก และเป็นหัวหน้าฝ่ายทัศนศึกษาวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ผู้ให้การต้อนรับและแนะนำถึงพุทธโบราณสถานแก่บุคคลสำคัญระดับโลก ดอกเตอร์ดนัยจันเจ้าฉาย อายุ ห้าสิบหก ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ประธานที่ปรึกษาบริษัท ดี ซี Consultants and Marketing Communication จำกัด และประธานมูลนิธิทำดี ดอกเตอร์ดนัยจันเจ้าฉาย จัดทำรายการทำดีที่พ่อทำ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า โครงการทูตความดีแห่งประเทศไทย ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีซีช่อง สาม โครงการคนไทยหัวใจสีขาว โครงการรณรงค์ให้ประชาชนหันมาสนใจศึกษาและปฏิบัติธรรม ได้รับการเป็นองค์กรต้นแบบในการนำหลักธรรมมาประยุกต์ใช้ในองค์กร และมีผลงานเขียนเรียบเรียงหนังสือทำดีที่พ่อทำ ในหลวงในรอยธรรม นอกจากนี้ยังเป็นวิทยากรรับเชิญบรรยายในหัวข้อคุณธรรมจริยธรรมให้กับหน่วยงานทั้งภาคในประเทศและต่างประเทศ และเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาที่สำคัญอย่างต่อเนื่อง รางวัลโพธิคยานาคาธิบดี สาขาสนับสนุนกิจการพระพุทธศาสนา ประเภทองค์กร มอบรางวัลให้แก่ พุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นองค์กรที่สำคัญและเก่าแก่ ดำเนินงานมาแล้วกว่า เก้าสิบ ปี มีสำนักงานตั้งอยู่ที่ถนนพระอาทิตย์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร พุทธสมาคมแห่งประเทศไทย นำโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรีมาศ สุทธิสัมพัฒน์ นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ดำเนินภารกิจหลัก คือสนับสนุนกิจการเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาทั้งในและนอกประเทศ เผยแผ่ ส่งเสริม เชิดชูหลักธรรม และพิทักษ์รักษา สถาบันชาติ พระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นตัวแทนองค์กรพระพุทธศาสนา ส่งเสริมสามัคคีธรรม และสัมพันธภาพกับศาสนาอื่น ปฏิบัติการสาธารณกุศลและสวัสดิการสังคม การจัดสร้างคัมภีร์ใบลานพระธรรมเทศนาสอนประชาชน เพื่อมอบให้ทุกจังหวัด ปัจจุบันพระสงฆ์ยังใช้เป็นคัมภีร์แสดงพระธรรมเทศนา การมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่มีความประพฤติดี นอกจากนี้ยังดำเนินการเปิดอบรมหลักสูตรต่างๆ อาทิ หลักสูตรอบรมกรรมฐานเบื้องต้น หลักสูตรอบรมครูสมาธิ โครงการสอนอภิธรรม และบรรยายพระสูตรเป็นต้น องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่ประเทศศรีลังกา ปัจจุบันดำเนินการมาแล้วกว่า เจ็ดสิบสอง ปี มีศูนย์ภาคีกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แห่งใน ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก มีสำนักงานตั้งอยู่ในอุทยานเบญจสิริ ถนนสุขุมวิท กรุงเทพมหานคร องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก มีภารกิจหลักคือการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และส่งเสริมความเป็นปึกแผ่นและสามัคคีธรรมของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก และดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อจรรโลงและเผยแผ่พระธรรม เพื่อให้เกิดสันติภาพและความสุขในมวลมนุษยชาติ บริหารจัดการองค์กรโดยคณะกรรมการ ปัจจุบันมีนายพันลบไทยอารีเป็นประธานกรรมการ ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ปัจจุบันดำเนินการมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ปี ด้วยปณิธานมุ่งมั่นให้พระธรรมเป็นเครื่องเหนี่ยวนำและหล่อหลอมจิตใจมนุษยชาติ ให้ตื่นรู้ก้าวสู่คุณธรรมชีวิตที่สมบูรณ์ มีสำนักงานตั้งอยู่ที่แขวงบางด้วน เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย เป็นองค์กรทางพระพุทธศาสนาที่เป็นผู้นำการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่เยาวชน และผู้สนใจให้เข้าร่วมศึกษาปฏิบัติธรรมตามพระไตรปิฎก โดยเน้นหลักวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐาน ให้เกิดศรัทธาและปัญญาเพื่อนำหลักธรรมมาใช้ในการดำเนินชีวิต พร้อมทั้งการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างขวางมั่นคง บริหารจัดการองค์กรโดยคณะกรรมการบริหาร ปัจจุบันมีนายมนเทียนธนานาถเป็นนายกสมาคม รางวัลโพธิคยานาคาธิบดี สาขาพุทธศิลป์ มอบรางวัลให้แก่ อาจารย์วนิดาพึ่งสุนทร อายุ แปดสิบห้า ปี ปัจจุบันเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ คณะสถาปัตยกรรม และสถาปนิกที่มีความเชี่ยวชาญด้านสถาปัตยกรรมไทยแบบประเพณี อาจารย์วนิดาพึ่งสุนทร สร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมไทยที่โดดเด่นและมีคุณค่า ออกแบบงานสถาปัตยกรรมเกี่ยวกับวัดวาอารามที่สำคัญเป็นจำนวนมาก ทั้งในและต่างประเทศ เช่น อาคารมณฑป พระธาตุเจดีย์ พระอุโบสถ พระวิหาร ศาลาการประเรียน และพระเมรุกรรมฐาน ตลอดจนสังขารานุสรณ์เป็นต้น ออกแบบงานสถาปัตยกรรมไทยที่ตกแต่งด้วยลวดลายพญานาค และลวดลายพื้นถิ่นต่างๆในการประกอบ นายวัชราศิลป์พิสิทธิ์กุล อายุ สิบหก ปี ฉายา จิตรกรอัจฉริยะรุ่นเยาว์ ศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ปัจจุบันศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนดารุณาราชบุรี นายวัชราศิลป์พิสิทธิ์กุล สร้างผลงานวาดภาพลายไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่วัยสองขวบ ภาพวาดภาพแรกคือภาพพญานาค และสร้างสรรค์งานอันทรงคุณค่าที่มีการพัฒนาการออกแบบมาอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นสื่อสารความหมายแห่งพุทธธรรม สะท้อนผ่านภาพวาด ด้วยความตั้งใจให้เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งโพธิจิตแก่ผู้ชมภาพ เพื่อยังประโยชน์แก่สรรพชีวิตและความเจริญแห่งพระสัทธรรม รางวัลโพธิคยานาคาธิบดี สาขาสื่อมวลชนเพื่อพระพุทธศาสนา มอบรางวัลให้แก่ นายขันชัยบุญปาน อายุ เจ็ดสิบแปด ปี เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์มติชนรายวัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทมติชนจำกัดมหาชน นักหนังสือพิมพ์ คอลัมนิสต์ นักเขียนรางวัลศรีบุรพาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นายขันชัยบุญปาน เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี ได้เข้าอุปสมบทที่วัดราชโอรสาราม สอบได้นักธรรมตรี จากนั้นจึงเข้าศึกษาต่อที่คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร ความสนใจด้านพระพุทธศาสนาได้สะท้อนผ่านผลงานมากมาย ทั้งยังสนับสนุนการจัดทำหนังสือ และการนำเสนอข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในหนังสือพิมพ์มติชนรายวัน หนังสือพิมพ์ข่าวสด นิตยสารศิลปวัฒนธรรม รวมถึงริเริ่มให้มีคอลัมน์มงคลข่าวสด ขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ข่าวสด เพื่อนำเสนอเรื่องราวของพระเถรานุเถระ ผู้มีวัดปฏิบัติอันงดงาม ไม่เพียงเท่านั้น ท่านยังมีบทบาทในการร่วมอุปถัมภ์พระศาสนา โดยการจัดสร้างถาวรวัตถุ ศิลปวัตถุ และอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานจำนวนมาก และดำเนินการในโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเชิดชูศาสนาอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนมีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์พุทธศิลป์และบูรณะวัดอีกหลายแห่ง นายสิริชัยบุญทิศ หรือหนึ่งนาคา อายุ สามสิบสี่ ปี ปัจจุบันเป็นผู้ผลิตรายการและพิธีกรรายการคนหัวนาค ออกอากาศทางช่อง YouTube เข้าสู่ปีที่ แปด รายการคนหัวนาคนำเสนอเรื่องราวความลึกลับ ความเชื่อ ตำนานคำบอกเล่าที่เกี่ยวข้องกับมหาศรัทธาองค์พญานาคราช ที่แผ่บารมีขึ้นมาค้ำจุนพระพุทธศาสนา โดยรายการคนหัวนาคมีผู้ติดตามชมสูงถึงเกือบ เจ็ดแสน คน ผลิตรายการมาแล้วกว่า สามร้อย ตอน รางวัลโพธิคยานาคาธิบดี สาขาสื่อมวลชนเพื่อพระพุทธศาสนา ประเภทคณะบุคคล มอบรางวัลให้แก่ รายการตามรอยนาคา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันดำเนินรายการมามากกว่า หนึ่ง ปี ออกอากาศทางช่อง YouTube นาคาทีวี มีกลุ่มเป้าหมาย คือผู้ชมที่ศรัทธาพญานาคและพระพุทธศาสนา โดยรวบรวมเรื่องความเชื่อและตำนานพญานาค ทั้งในและต่างประเทศ ด้วยเจตนานำเสนอให้ผู้ชมได้เข้าใจถึงมุมมอง แนวคิด และแนวปฏิบัติของผู้ศรัทธาพญานาค ที่รักและปกป้องพระพุทธศาสนา ดำเนินรายการโดยนายพศินเรืองวุฒิ และผลิตรายการโดยคณะบุคคลที่ร่วมแรงร่วมใจกันจนรายการเป็นที่นิยม และผู้ติดตามมีแนวโน้มได้รับความนิยมสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปฐมบทรางวัลโพธิคยานาคาธิบดี สถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ จะได้จัดพิธีถวายและมอบรางวัลแด่ผู้ที่ได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติ ณ ลานหินแก่งกระเบา จังหวัดมุกดาหาร ที่มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดนครพนม ตรงข้ามกับเมืองไซบุรี สปป.ลาว และเป็นที่ตั้งรูปปั้น องค์พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช ที่งามสง่า ภุชงค์นาคาธิบดี มีตำนานเล่าขานถึงการมีอยู่จริงของพญานาคที่เกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ ผู้คนเชื่อว่าองค์ท่านสถิตบำเพ็ญเพียรปกป้องพระพุทธศาสนา ณ เขางอนนาค จังหวัดกระบี่ คอยพิทักษ์รักษาทั้งมนุษย์และสิ่งแวดล้อมทั่วน่านน้ำอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ตลอดทั้งสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งแผ่นดิน แม่น้ำ และภูเขาในแดนพุทธศาสนา และที่นี่แม่น้ำโขง แม่น้ำโขง สายธารกาลเวลาแห่งพระพุทธศาสนา ที่หลั่งไหลจากอดีตสู่ปัจจุบัน และจักนำไปสู่อนาคต ธรรมชาติแห่งวารีที่ทำให้เราได้ทราบถึงความเป็นมาเป็นไปของพระพุทธศาสนา และผู้มีบทบาทสำคัญในการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ทางด้านของหลักธรรมคำสอน แนวทางการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น และความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิต พญานาคเป็นผู้มีบทบาททางความเชื่อที่สอนให้คนรู้จักละความชั่ว ทำความดี สัญลักษณ์ของพญานาคคือความประเสริฐ การไม่หวนกลับมาสู่สิ่งที่ไม่ดี และเป็นผู้มีจิตใจมั่นคง ดั่งภูผาวนาลี สิ่งเหล่านี้ปรากฏออกมาในรูปแบบของประติมากรรม สถาปัตยกรรม จิตรกรรม และถูกนำไปประยุกต์ใช้เป็นศิลปะอีกหลายแขนง ด้วยความที่พญานาคคือพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมีก่อนที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และด้วยความเชื่อว่า พญานาคคือผู้มีส่วนในการปกปักรักษาพระพุทธศาสนา จึงควรค่าอย่างยิ่งแก่การเคารพยกย่องบูชา ในความเสียสละประโยชน์ตน เพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ของมวลมหาชน